ทำงานเพื่อเงินเป็นสิ่งที่ใครๆก็ทำได้ สวัสดีค่ะ บี้แม่ลูกหนึ่งสอนออนไลน์นะคะ วันนี้นะคะบี้จะมาให้ข้อคิดดีๆกับทุกคนนะคะ ก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกดติดตาม กดหัวใจ กดคอมเมนต์ดีๆสักคอมเมนต์นะคะ ฝากแชร์คลิปนี้ออกไปให้เพื่อนๆนะคะ กดบันทึกคลิปนี้ไว้เพื่อดูย้อนหลังนะคะ กด repost ได้ repost เลยค่ะ แสนแรกมาจากแรงงาน ล้านแรกมาจากความคิด สิบล้านแรกมาจากระบบ ร้อยล้านแรกมาจากการทำซ้ำ สามข้อแรกหลายๆรอบ จนได้หลายๆระบบ การทำงานเพื่อหาเงินเป็นสิ่งที่ใครๆก็ทำได้ แต่การจะรวยได้คุณต้องทำเงินเข้ามาถึง แม้ว่าคุณจะไม่ทำงาน คนที่ทำงานอย่างขยันขันแข็ง และใช้แรงงานอย่างมุมานะ อาจจะดูน่านับถือในสายตาของคนทั่วไป แต่รางวัลพนักงานดีเด่น มันให้ชีวิตที่คุณต้องการไม่ได้หรอก